ศักราช 2495 เดือน 11 แรม 1 ค่ำออกพรรษาแล้ว อาการของท่านดีขึ้นมากผิดหูผิดตากายใจกระปี้กระเป๋าคงเหลืออาการป่วยอยู่เพียงเล็กน้อยจึงได้เตรียมเดินทางออกจากเสนาสนะป่าถ้ำผาแด่นนั้น ในขณะนั้นภาวะสงครามโลกผ่านมาไม่นานข้าวยากหมากแพงมีสองตายายมาใส่บาตรทุกวันเป็นคนยากจน เห็นมีแต่ผ้าเก่าๆขาดๆนุ่งอยู่ผืนเดียวไม่เคยเปลี่ยนสักที ท่านจึงสละผ้าอาบน้ำฝนสองผืนให้เป็นทาน ท่านบอกสองตายายว่า ให้ไปทำเป็นผ้านุ่งตายายทั้งสอง นั่งดูอย่างเนียมอายไม่กล้าหยิบเอาไปนุ่งเพราะกลัวจะบาปท่านจึงบอกว่าไม่ต้องกลัวบาปดอกอาตมาสละออกจากตัวแล้วมันไม่ใช่ของของอาตมาแล้วเอาไปใช้นุ่งห่มเถิดข้าวสุกของโยม ที่ใส่ลงไปในบาตรเพียงก้อนเดียวเท่านั้น มันมีค่ายิ่งกว่าผ้าผืนนี้มากนัก ออกพรรษาแล้วเดินทางกลับแม่ริม อาการป่วยก็มีหัวใจเต้นผิดปกติได้มาพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่โยมผู้มีอุปการะส่งข้าวของจากเชียงใหม่ไปถวายในป่านานๆครั้งหนึ่ง คนที่สนใจเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ คุณนายชูศรีแม่แก้วรุน เมื่อกลับถึงเชียงใหม่เขาได้หายาหอมยาลมไปถวาย พักอยู่ที่วัดสันติธรรมนานพอสมควร แล้วจึงได้เดินทางมาพักจังหวัดลำปางไปพักอยู่ที่ถ้ำพระสบาย เมื่อท่านพ่อลีมาพักอยู่ที่ถ้ำพระสบายตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ในตอนนี้มีอารมณ์อันหนึ่งเกิดขึ้นว่า ต่อไปข้างหน้านี้เราต้องไปกรุงเทพสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนอาพาธหนัก เราจำเป็นต้องกลับทั้งๆที่ใจไม่อยากกลับ อยู่มาคืนหนึ่ง ท่านได้อธิษฐานจิตว่าเราควรจะกลับไปกรุงเทพหรือจะไปที่ไหนหนอภาวนานั่งสมาธิจนสว่างราวตีสี่รู้สึกตัวว่าศีรษะขาดแต่ใจสว่างไสวไม่กลัวต่อจากนั้นอาการป่วยหายเกือบทั้งหมด จากนั้นท่านได้มาพักอยู่ที่วัดป่าอรัญญิกจังหวัดพิษณุโลกมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนไปนั่งสมาธิกันมากหลายอาทิ ผู้กำกับการตำรวจหลวงสำริดหลวงชิ้นขุนเกษมร้อยเอกแพ้ว ล้วนเป็นผู้ฝักใฝ่ในทางธรรมปฏิบัติ ขณะที่กำลังนั่งสนทนาธรรมะอยู่ก็มีโยมชื่อมหาน้อมบอกว่า ขอนิมนต์ท่านไปเยี่ยมคนป่วยที่บ้านซึ่งเป็นภรรยาชื่อว่าแม่ฟื้นป่วยเป็นโรคในสมัยอยู่ไฟนอนนิ่งอยู่กับที่เป็นเวลา3 ปีแล้ว ใช้เงินรักษาจนหมดเนื้อหมดตัวแต่ก็ยังไม่หายและไม่มีท่าทีว่าจะหาย มหาน้อมกล่าวกราบเรียนท่านพ่อลีต่อไปอีกว่า ท่านอาจารย์ครับมีพระธุดงค์องค์หนึ่ง เดินทางมาจากทางภาคเหนือ มาทำน้ำมนต์ให้คนป่วยแล้วท่านก็บอกว่า ฉันรักษาไม่หายดอกโยม จะมีพระองค์หนึ่งมาโปรดเร็วนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้คำพูดของพระธุดงค์องค์นั้น ทำให้ผม มีความหวังขึ้นมาบ้าง แล้วผมก็มาพบท่านอาจารย์นี่แหละ ที่ลักษณะตรงตามที่พระธุดงค์รูปนั้นทำนายไว้เป๊ะ เขากราบเรียนด้วยความดีอกดีใจจนออกนอกหน้า ท่านพ่อลีก็ตอบว่า ฉันจะไปดูให้ แต่อย่ามาหวังอะไรกับฉันมากนักนะ เมื่อท่านพ่อลีไปถึงบ้านนั้น เพียงเดินผ่านบ้านเข้าไปธรณีประตูเท่านั้นแหละ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนทั้งหลายที่ติดตามมา คนป่วยที่นอนแอ่งแม้งเหมือนตายทั้งเป็นมาเป็นเวลา3 ปีสามารถยกมือขึ้นไหว้พงับพงับขยับตัวได้บ้างเล็กน้อยท่านพ่อได้นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งหญิงที่ป่วยปางตายพูดได้ทันที 2-3 คำแล้วไหวตัวยกมือไหว้ จนกระทั่งลุกขึ้นนั่งหมอบอยู่กับหมอนได้เป็นที่แปลกประหลาดใจสายตาของใครต่อใครที่เข้ามามุงดู มาดูเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยายพลิกฟื้นชีวิตคนที่นอนเหมือนตายมา3 ปีลุกขึ้นมานั่งหมอบต่อหน้าต่อตา ท่านพ่อลี ทำสิ่งที่อัศจรรย์อะไรเช่นนั้นนี่ ชีวิตจริงมิใช่ละครพอที่จะแกล้งป่วยแกล้งตายกันได้ และแล้วท่านพ่อลีก็กล่าวด้วยถ้อยคำอันอ่อนโยนและบุญละไมเต็มไปด้วยเมตตาว่า ให้หายนะโยม หมดกรรมหมดเวรแล้วอาตมาขอให้พร เธอพยักหน้ารับพร้อมกับกัดฟันกลั้นใจพยายามยกมือที่สั่นไหวขึ้นไหว้ มีอาการเหนื่อยหอบเล็กน้อยแล้วค่อยตะกายเคลื่อนไหวร่างอันโรยแรง หยิบไม้ขีดจุดบุหรี่แล้วยื่นให้สามีถวายท่านพ่อลี เมื่อท่านพ่อลีรับ แกแสดงอาการกระปรี้กระเปร่าตามสภาพแววตามีความหวังเหมือนปลาใกล้ตายเพราะน้ำเหือดแห้ง แต่อีกไม่นานฝนฟ้าก็พรำโปรยปลายลงมาไม่ขาดสายปลานั้นจะลิงโลดและดีใจสักปานใด คนทั้งหลายทั้งที่เป็นญาติและไม่ใช่ญาติที่เห็นเช่นนั้น บางคนน้ำตาไหลพรากอาบแก้ม บางคน ยกมืออัญชลีที่หน้าอก มองท่านพ่อลีเหมือนเทวดาสามารถบันดาลสุขขจัดทุกข์ให้คนยากไร้ได้ราวปาฏิหาริย์เสียงซุบซิบตามประสาชาวบ้าน มันเป็นไปได้อย่างไรทำคนใกล้ตายให้ฟื้นขึ้นได้ พอวันรุ่งขึ้นจะสามารถกินข้าวล้างถ้วยชามลุกขึ้นคลานไปได้เอง เดือนต่อมาลุกขึ้นเดินได้ อีก3 ปีต่อมาแม่ฟื้นคนนั้นได้หายขาดเป็นปกติดังเดิมและติดตามมาปฏิบัติธรรม กับท่านพ่อลีที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพ